29 ปีถูกแฟนเก่าตามเอาคืน บ้านเกิดเมืองนครศรี ลี ฐานัฐพ์เป็นพระเอก 5 ปี อนาคตเกือบต้องดับ โดนแฉคบผู้หญิงทีละ 10 คนฐานัฐเป็นบุตรคนที่ 3 ของบิดาชาวไทยเชื้อสายจีน อาชีพเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้จากจังหวัดนครศรีธรรมราช มีพี่สาวร่วมบิดามารดา2คน เขาได้รับการเลี้ยงดูจากมารดาตลอด ฐานัฐฝันอยากเป็นนักดนตรีตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เขาจึงหันมาสนใจกับการฝึกเล่นกีตาร์อย่างจริงจัง ในช่วงหนึ่งที่ฐานัฐกำลังจะเรียนต่อในชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย บิดาอยากให้เขาเรียนทางสายวิทย์คณิตเหมือนกับพี่สาว แต่เขากลับสนใจทางสายศิลป์มากกว่า อีกทั้งยังสนใจที่อยากเป็นดุริยางค์ช่วงที่เขากำลังศึกษาในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จนเข้ามหาวิทยาลัย เขาก็จะมีงานอดิเรกของเขาก็คือการเล่นกีตาร์และเบส เขามีชื่อเกิดว่าจรัสพงษ์โลคุณสมบัติ ซึ่งเป็นชื่อของหมอที่ทำคลอดให้ในตอนที่เขาเกิด ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นพัชระโลคุณสมบัติ เนื่องจากฐานัฐอยากได้ชื่อสั้นๆ โดยมารดาเป็นคนตั้งชื่อในช่วงประถมศึกษาจนไปถึงช่วงชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย และภายหลังได้เปลี่ยนชื่อว่าฐานัฐโลคุณสมบัติตามลำดับในการเปลี่ยนชื่อครั้งล่าสุด เนื่องจากบิดาได้ขอให้ครอบครัวทั้งหมดเปลี่ยนชื่อ โดยฐานัฐได้เปลี่ยนชื่อตัวเอง และเคยมีชื่อเล่นว่าไข่นุ้ย แต่ดันไปเหมือนชื่อเพื่อนของพี่สาวในชั้นอนุบาลที่ชื่อว่านุ้ย ซึ่งต่อมาได้เปลี่ยนเป็นชาลี โดยบิดาเป็นคนตั้งให้ ซึ่งชื่อนี้มาจากละครโทรทัศน์ แต่เพื่อนร่วมห้องในตอนที่ยังเรียนอยู่ในชั้นมัธยมศึกษาได้เรียกชื่อเล่นๆว่าลี หลังจากนั้นทำให้หนุ่มคนนี้ได้มีชื่อเสียงและโด่งดังในบทบาทของพระเอกช่องวัยรุ่นอย่าง GMM 25 อย่างมาก แต่ไม่วายหลังจากที่โด่งดังอุปสรรคใหญ่ครั้งแรกในวัย 29 ปีของเขาก็เริ่มขึ้น พระเอกหนุ่มลี ฐานัฐที่ก่อนหน้านี้เจอมรสุมข่าวดราม่าถาโถมถูกโยงเป็นพระเอกอักษรย่อในกรณีประเด็นดังทางโลกโซเชียลกับหัวข้อไดอารี่เมียดาราจนขึ้นอันดับ1เทรนด์ทวิตเตอร์ไทยแลนด์เนื่องจากมีสาวคนหนึ่งอ้างว่าเป็นเมียของพระเอกดังออกมาแฉเรื่องราวสุดฉาวของฝ่ายชายลี ฐานัฐโลคุณสมบัติที่ถูกโยงเรื่องดังกล่าวก็ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ตอนนั้นเครียดหนักมากเป็นมรสุมข่าวที่แรงและหนักมากที่สุดตั้งแต่เข้าวงการมาเลยก็ว่าได้ทำให้เซไปพักใหญ่นอนไม่หลับไม่มีสมาธิในการทำงานกลายเป็นปมในใจเชื่อว่าต้องใช้เวลาในการเยียวยาที่ผ่านมามองว่าไม่พูดอะไรเลยดีกว่าเพราะอยากแก้ปัญหาด้วยการใช้สติถอยออกมาหนึ่งก้าวและมองเข้ามาว่าปัญหามันแก้ได้ง่ายเลือกโฟกัสในจุดที่มันถูกต้องโฟกัสในจุดที่คนที่เขารักเรา ซึ่งห้ามความคิดใครไม่ได้ และที่ผ่านมาพยายามปล่อยคอมเมนต์แย่ๆ เลือกอ่านแต่คอมเมนต์ดีๆ สร้างพลังบวกให้กับตัวเองไว้ก่อน เพราะอยากจะขอบคุณกำลังใจดีๆ จากคนรอบข้างและแฟนคลับที่เป็นส่วนหนึ่งให้ผ่านดราม่าที่เกิดขึ้นมาได้ และตอนนี้เองหลังจากผ่านดราม่าต่างๆไปแล้ว เขาก็ยังคงโลดแล่นในวงการดังเดิม แถมยังดังเปรี้ยงมากๆ จากบทของพีทในซีรีส์ที่โด่งดังมากๆในตอนนี้ อย่างเรื่องด้วยรักและหักหลังที่กำลังเป็นกระแสอย่างมากในโลกออนไลน์ในตอนนี้